สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้อยู่ที่บรัสเซลส์เบลเยียมนะคะ แต่ว่า เรามาถึงเมื่อวานฝนตกหนักมากก็เลยไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็เลยนั่ง กินแล้วก็ดื่มที่ห้องเพื่อน วันนี้ก็คือเราน้องสีนะคะ เราจะไปอัมสเตอร์ดัมกันเดี๋ยวกลับมาจากอัมสเตอร์ดัมค่อยมาเที่ยวที่บรัสเซลส์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าอัมสเตอร์ดัมจะมีอะไรแต่ที่แน่ๆก็คือหนาวมากเลย ฝนตกด้วยก็คือแบบอากาศแบบต่างจากอิตาลีมาอิตาลีคือเดินชิวแดดออกอันนี้คือหนาวเลยทุกคนต้องใส่เสื้อโค้ทตลอดเวลาเลยหนาว อยู่ในรถแล้วค่ะดูบรรยากาศ ฝนเพิ่งตกมา Let's go Amsterdam ทุกคนตอนนี้อยู่ที่อัมสเตอร์ดัมแล้วนะคะเรามากี่ชั่วโมงนะ3ป่ะ3 ชั่วโมงจากบรัสเซลส์นะคะ
ได้ใช่ไหมคะไม่เหมือนอิตาลีค่ะ
อากาศยังหนาวต่อเนื่อง ทุกคนที่ฮอลแลนด์นะคะเขาจะดังเรื่อง ชีสมากเลยนะ ถ้าคนชอบชีสนี่มาที่นี่เนี่ยคือสวรรค์ ตอนนี้คือขนาดเดินแบบข้างถนนอย่างเงี้ยได้กลิ่นแบบ กัญชาเพียบ ที่นี่ก็คือมีคาเฟ่แบบเป็นจริงเป็นจังเพราะว่าถ้าเท่าที่คนรู้ คือถ้าทุกคนรู้เนาะ
ไม่ใช่ค่ะปกติ
บางคนอาจจะไม่รู้ก็คือที่
ได้เลยพอปกติถ่ายรูปที่ใจซื้อ
ฮอลแลนด์โดยเฉพาะอัมสเตอร์ดัมเนี่ยก็คือเขาถูกกฎหมายมานานแล้วนะคะสำหรับพวกกัญชา เพราะฉะนั้นนี่คือเสรีมากนั่งดูดกัน บ้านเราเพิ่งเสรีนะแต่ที่นี่คือนานแล้วนะ เนี่ยเดินตามถนนอย่างเงี้ยคือ กลิ่นมาเพียบ อันนี้เป็น Central Station ใช่ไหมเฮ้ยระวังน้ำ ทางนู้นเหรอ อุ้ย ผู้ชายลมแรงมากทุกคน พอมันหนาวลมมาอีกโอ้โห เหมือนแบบ ข้อซ้ำกำซัด เอ้ยเห็นปะ เมืองทิวลิปนะเนี่ย ดอกทิวลิป ตอนนี้คือฝนใหม่แล้วนะทุกคนมันจะแบบเดี๋ยวฝนตก บรรยากาศรอบๆสวยเนาะ นี่ถ้าเกิดแดดออกนะสวยมากเลยเนี่ย เว้ย มือสั่นเลยนะคุณเพราะมันหนาว ให้ดูบรรยากาศรอบๆคิดถึงแดดอิตาลีเหมือนกันแล้วเนี่ย อันนี้เป็นอัมสเตอร์ดัมเซ็นทรัลนะคะ รถราง วิ่งรอบเมือง ถ้าแดดออกนะทุกคนเนาะ มันจะงามกว่านี้ ให้ดูรอบๆเลย360 องศา อันนี้คือกำลังเดินหา ร้านคาเฟ่นะคะ สีเขามีคาเฟ่ในใจเดินวนมา จะรอบเมืองเรายังไม่เจอ <laughs> ชื่อคาเฟ่เดอร์จาเลนสักอย่างเลยนะถ้าออกเสียงถูกนะ หนาวนะทุกคนดูเห็นปะ ทุกคนต้องใส่เสื้อกันหนาวหมดเลย ตรอกซอกซอย
กว่า iPhone อ่ะ
ตรงนี้เป็นห้างสรรพสินค้านะทุกคน เราจะข้ามไปฝั่งโน้นกัน ระวัง คลิปนี้อาจจะมีความสั่นเล็กน้อยนะทุกคนเพราะว่ามือสั่นมันหนาว ให้บรรยากาศรอบๆเมื่อกี้เขามีประท้วงเนี่ยนะคะตอนนี้ที่ยุโรปเขาประท้วงกันเยอะมากเขาประท้วงที่ว่า คนบ้านเขาอะทำงานหนักมากเพื่อเสียภาษีแต่เอามาเลี้ยงไอ้พวกที่ลี้ภัยอะ เพราะพวกนี้คือส่วนใหญ่แล้วเขาน่าจะสร้างปัญหาเยอะอะทุกคนคนดีก็มีแต่น่าจะน้อยไปสุสาน จักรยานนะทุกคนเขามาจอดตรงนี้เพราะว่าที่ฮอลแลนด์นะคะก็คือมันเป็นพื้นที่ เขาเรียกว่าที่แฟลตอะพื้นที่ราบเรียบ คนก็เลยนิยมขี่จักรยานกันมากมันขี่ง่ายไงไม่ต้องขึ้นเขาไงเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติมากที่ฮอลแลนด์ที่คนจะขี่จักรยานแม้จะเป็นหน้าหนาวก็ตาม ขี่ทุกหน้าจ้ะ ทุกหน้าไปเลยจ้ะ บรรยากาศรอบเมืองอันนี้เดิน หลายโลละ แดดมาละทุกคน ไม่เห็นนิดนึงแล้วเดี๋ยวฝนก็จะมาแล้วนะ
ได้ยินเสียงหวอไหม
<laughs> จักรยาน ลมน่าจะตีหน้าดูค่ะขี่จักรยานตอนหน้าหนาว อุ้ยวอ ติดน้ำนะทุกคนเป็นคลอง วุบวุบ ตึกมันก็จะมีความแตกต่างจากอิตาลีอิตาลีก็แบบเก่าๆคลาสสิกคลาสสิก เดี๋ยวทุกคนในที่สุดอยู่ตรงนู้นนะคะ คาเฟ่เดอะจาริน คาเฟ่เดอะจาริน อันนี้ ทำไม รถจอดเต็มเลยวะจักรยาน คืออันนี้นะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ คาเฟ่เดอะจาริน มันก็ดูเป็นคาเฟ่แบบ ทั่วไปไหม อ๋อนั่นไงมีมุมข้างหลัง <laughs> มีมุมแม่น้ำ ฉันจะกินไวน์แล้วนะเนี่ย คนเยอะมากข้างหลังไหม คนเยอะอยู่นะทุกคน ที่นี่ก็คือผู้ชายรูปร่างเขาสูงมากเลยสูงชะลูดอ่ะ <laughs> ที่อิตาลีก็คือผู้ชายตัวเล็กๆกาแฟคนละแก้วนะคะ อันนี้เขาร้อนอ่ะ
ไปก็คือยี่ห้อนี้แหละ
เอาเมื่อกี้ที่สั่งอาหารอันนี้นะคะ กัมบ้าอะไรเนี่ยชิมิชูรีอันนี้ก็คือมันเป็นกุ้งก็เลยลองสั่งมากิน หิวแล้ว อันนี้ที่สั่งมา 11 ยูโรก็ประมาณ 400 ก็โอเคนะ สีไม่น่าเชื่อ กินเบาๆสลัดใช้สลัดก็คือมาอย่างใหญ่ ป้าเขากินเหมือนกัน แต่แกจะกินสเต็กเขาบอกว่าสเต็กอ่ะสำหรับดินเนอร์เขาก็เลยเขาไม่ขาย ดินเนอร์คือดินเนอร์นะ <laughs> lunch ก็คือ lunch ด้วยอากาศหนาวนะคะทีนกินโฟสเกลและแก้วหนึ่งสั่งไวน์แดงอีกพี่วันก็กินไวน์แดง อบอุ่นร่างกายข้างนอกคือ ขมกขมุนมากทุกคน <laughs> มันหนาวก็เลยกินอันนี้เพื่อ warm ร่างกาย อันนี้คือไกด์ไม่ใช่ไกด์หรอกที่มาจาก Google อันนี้เรากำลังจะเดิน เพื่อไปเช็คอินกันที่โรงแรมนะคะ จะบอกว่าโรงแรมที่อัมสเตอร์ดัมทุกคนแม่งโอ้ยโคตรแพง แพงมากคือห้องของทีนี่คือเดี๋ยวไปดูนะ เดี๋ยวไปดูกัน น่าจะแคบมาก แต่ว่าจ่ายประมาณ5,000กว่าบาท5,500โดยประมาณ สวยนะตึกบ้านเขา ตอนนี้คือ หนาวจนหน้าชานะทุกคน การมาเที่ยวต่างประเทศ แนะนำนะคะ เอารองเท้าที่เดินแบบสบายๆเพราะส่วนใหญ่คนที่นี่ก็คือจะใส่ผ้าใบ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ผ้าใบ ทุกคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะที่มันจะ ใส่แล้วสบาย เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เลือกแล้วลองก่อนว่าเหมาะกับเท้าเราไปเดินสบาย แต่ทีนี้ก็ใส่บูทมันมีบูทคนหนึ่งที่เตรียมมาก็คือเดินเดินได้เป็น10 กิโลเลย ถือว่าโอเค เดี๋ยวอาจจะทิ้งไว้ที่นี่เพราะว่ามันคุ้มมากแล้วใส่จนมันจะเริ่มพังแล้วนะคะ ก็เลยตอนนี้หาผ้าใบอยู่เอาผ้าใบมาจากบ้าน แต่ดันเอา Converse มามันเจ็บมันไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ค่อยแบบ support เท้าเท่าไหร่ ทุกคนดูตึกนั้นนะเหมือนจะล้มป่ะแต่มันไม่ได้ล้มนะ มันเป็น star ของเขานะคะ อันนี้คือไม่มีฝนแล้วนะทุกคน ปาน้องสีมาไกด์ <laughs> เดี๋ยวเขาจะให้ลูกทัวร์ไปพักผ่อน1 ชั่วโมง เพราะว่าคืนนี้เราต้องไปต่อกันทุกคน ตะกี้เดินผ่านมาคือกลิ่นกัญชา โอ้โห อีแม่แสบจมูกหมดเลย เขาดูกันแบบฟินมากเลยอะ <laughs> ทุกคนคือดูมีความสุขมากเลย อันนี้คือริมน้ำนะคะ โอ้ อันนี้คือเป็น รถ tram นะคะ น่าจะวิ่งรอบเมืองนี้ สถานีรถไฟที่นี่ก็ดูวุ่นวายเหมือนกันนะทุกคน บรรยากาศ เนาะ เพราะว่าถ้ามันฟ้าใสอะไรมันก็สวยไง นี่คือแถวแถว station นะคะ มีแม่น้ำ ถึงได้ว่าลมมันแรงเขาเริ่มเลิกงานกันแล้วนะทุกคน จักรยาน คือ หนาวจ้ากันทั่วหน้าจ้า เขียวจ้าเขียว บรรยากาศ ตอนเย็นที่ฝนหยุดแล้วนะคะแล้วก็แดดเริ่มมาแต่มันก็จะดูมืดๆนะเพราะว่ามันย้อนแสงทุกคน วันนี้ขอปิดท้ายไปด้วยวิวนี้นะคะสวยมาก ไม่ปิดท้ายหรอกเดี๋ยวจะพาไปดูโรงแรมก่อนจะปิดคลิปเนาะของวันนี้ <laughs> เราไปลุ้นโรงแรมกันนะคะ คืนละ 5,000 กว่าบาท นี่นะทุกคน ทางเข้าโรงแรมแล้วนะคะ นี่ก็ลากกระเป๋า <laughs> เพื่อหาโรงแรมนะคะ มี Google Map ทุกอย่างก็โอเคทุกคน เริ่มมืดตอนนี้คือ 2 ทุ่มนะ นี่คือ 2 ทุ่มบ้านเขานะคะมันเป็นแบบสปริงเกือบที่จะเป็นหน้าร้อนนะคะมันก็เลย จะ มืดช้า สวยเนาะ พอฟ้าเปิดทุกอย่างก็คือสวย ทุกคนจะบอกว่าที่นี่ดังเรื่อง sex shop เลยนะ <laughs> เผื่อใครอยากมาช็อป <laughs> อันนี้ไม่เข้านะคะ sex shop ที่นี่เขาแบบเสรี มากๆทั้งกัญชาทั้งพวก sex shop อะไรอย่างเงี้ยทุกคน พี่อยู่แถวนี้ใช่หาง่ายเนาะยังไง เจอแล้ว Hotel เป็นนะคะ หาง่ายๆที่นี่คือดูแบบปลอดภัยมากมันดูแบบว่าไม่ใช่แหล่งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพวก เขาเรียกว่าสลัมมั้ง <laughs> นั่นแหละ ก็ดูปลอดภัยนักท่องเที่ยวเดิน เยอะแยะอันนี้นะคะโรงแรมที่เราจะพักคืนนี้เดี๋ยวเราไปลุ้น ห้องกันนะคะ Hotel Ben Center มันอยู่ในตัวเมืองเลยนะทุกคน ทุกคนนี่คือเป็นโรงแรมแท้ <laughs> หมายถึงโรงแรมไม่ใช่5 ดาวแต่หมายถึงว่าตั้งแต่เราไปพักมาปกติมันจะเป็นเกสต์เฮาส์ใช่ป่ะอันนี้ก็คือเป็นโรงแรมเลย มีเคาน์เตอร์คน จะให้ดูคือ มันไม่มีลิฟต์เราอยู่ชั้น 4ต้องดีนะที่เอากระเป๋าใบเล็กมา แค่นี้ก็คือหอบ ได้ยินเสียงหอบไหม โอ้ยทุกคนก็คือห้องคืนละ 5,000 กว่าบาทนะจ๊ะ
ที่อัมสเตอร์ดัม
คืนละ 5,400 บาท อันนี้ที่อัมสเตอร์ดัมนะ ห้องประมาณ10อะไรวะ10 ตารางเมตรนะคือ10 ตารางเมตรคือมีที่นอนแค่นี้ ดีที่ว่ายังมีห้องน้ำส่วนตัว 5,000 นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นจงภูมิใจเถิดที่อยู่เมืองไทย <laughs> จบคลิปวันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปที่ไหนก็ ค่อยว่ากันเดี๋ยวจะไปดื่มเลย